Hi everyone สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก้อยก็มาอีกแล้วนะคะ เมนูหนึ่งง่ายๆ สบายท้องดีต่อสุขภาพค่ะ ก้อยจะพาไปทำพุดดิ้งมัทฉะเมล็ดเจียนะคะ หรือว่าพุดดิ้ง green tea ก็วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ส่วนผสมยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูด้านล่างของคลิปวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ช่วงนี้เลยล่ะค่ะ เป็นช่วงที่สำคัญสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน โดยเฉพาะ เมล็ดเชียนี่นะคะ เราจะต้องคนให้เขาอุ้มน้ำให้ได้ทุกเม็ดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คนไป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  จนหน้าตาก็จะออกมาอย่างที่ก้อยเดี๋ยวก้อยให้ดูนะคะ ว่าจะออกมาประมาณไหน นี่เลยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ คือเราคนจนให้เมล็ดเจียเขาอุ้มน้ำแล้วเนาะ จากนั้นก็ เอาไปเก็บในตู้เย็นข้ามคืนเลยนะคะ แล้วเช้าวันใหม่แล้วก็เอาออกมาทาน แล้วแต่เรานะคะว่าจะทานกับ อะไรเนาะ ของก้อยนะคะ ก้อยชอบทานกับโยเกิร์ตค่ะ แต่เป็นโยเกิร์ตที่แบบว่าไม่มีรสชาติหวานอะไรนะคะ จะเป็น plain ไปเลยค่ะ แล้วก็ ทานกับผลไม้ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ของก้อยทานกับราสเบอร์รี่เนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ นี่หน้าตาดูเมล็ดเชียสิคะ เมล็ดเชียก็จะออกมาประมาณว่า คือเขาอุ้มน้ำเดียเนาะ อุ้มน้ำนมข้าวโอ๊ตได้ดี นี่เลยค่ะ มาทานกันค่ะ ก้อยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแวะเวียนเข้ามารับชม ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวินาทีเนาะ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Bye guys.